คุณค่าของตัวเอง
ชะ โอเคฮะ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ
เราได้เป็นตัวของตัว
วันนี้อยู่กับอูวู123-E นั่นเอง
สวยงามของ
ทุกคนรู้ไหมนี่เป็นการอัด ครั้งที่8ของผมแล้วนะ
คือการสร้างคุณค่าและความมั่นใจ
โอ้อัดกี่ครั้งตายตลอดเลยฮะ การอัดครั้งที่8
อย่ามองข้ามสิ่งที่มีค่าและภูมิใจ
เล่นในโหมด easy ฮะ ไม่ต้องกลัวเลย
พลังความสวยที่แท้จริงคือสิ่งที่อยู่ข้างใน
อุ้ย
คุณนั่นแหละสวยที่สุดและมีพลัง
ชิบหายแล้วกู
You are perfect as you are.
อุ้ย ชิบกาย ชิบกาย อู้ บึ้มบึ้มคาลือคาลือ แอบเลยครับ
Baby bus.
แอบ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 
อ่านให้ละเอียดนะ
เฮ้ย ผมนี่จะตกใจเสียงการ์ตูนน้องผมนี่แหละ
นานนานมาแล้ว สัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง เริ่มซ่อนหา ยายควรกินช้าๆแฮมสเตอร์น้อย อ๋อ
ยายไปแล้วฮะ แฮมสเตอร์ ไปดีกว่า หนึ่ง อุ ชิบไก่ เราออกได้นี่ว่า แค่นี้คุณยายก็จับเราไม่ได้แล้ว ทำไมมันล็อกอ่ะ ไม่ใช่หนอ เอาติด นี่อะไรฮะ เขาให้เราตัดอะไรอ่ะ เอื้อ อะไรอ่ะ Part of the shotgun อือฮึ
อย่ากลัว
อู้ว้าว guys ผมเจอทางลับ ผมเจอทางลับฮะ
มันบอกให้เราเล่นกับมัน มันน่ากลัวมากเลย
Special key
แต่มันอยู่ตรง
เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่ามันพูดถึงอะไร Special key อู้คาแบตเตอรี่ There are pieces missing เขาบอกว่ามีเศษส่วนที่หายไปฮะ
ไปซะปีศาจ
โอเค ประตูนี้เราต้องทำอะไรฮะ
แต่ฉันได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากเต็นท์มันน่ากลัว
ชึบ
เต็นท์ตรงนั้นเหรอ ไปเร็ว
อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ผมเพิ่งไปเล่นมาฮะ มันอันนี้ นี่มันจะมีชั้นใต้ดินด้วย อุ๊ย
ทำไมมีหูฟังอยู่บนจานล่ะ ไม่ต้องกลัวนะนายอำเภอลาบราดอร์จับสัตว์ประหลาด
ชึบ บรา บรา
เสียงดังมาจากท้องของแฮมสเตอร์น้อย
Engine part แล้ว car battery เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เข้ามาในท้องฉันได้ยังไง
อ่าฮะ ด้านหลังนี้ดัก car key ต้องการ กุญแจรถ
อยู่ในท้องของแฮมสเตอร์น้อย
เปิด
อะไรนะ เขาอยู่ตรงนี้
อะไร
ไม่ต้องกลัวนะ
The
เสียงมาจากหูฟังนะ
wheel of crank
นี่ลิงน้อยใช่ของเธอหรือเปล่า
เออค่ะ
crank
ผมวางไว้บนโต๊ะแต่อีกอัน
อ๋อ มันเป็นอันนี้ฮะวิว สำหรับ
สัตว์ประหลาด
เป็นท่อน้ำฮะ
น้อย
ด้านล่างมันมีที่ตัวหมุนอะไรสักอย่างด้วยแหละฮะ
และแฮมสเตอร์น้อยก็กินมันเข้า
อะไรอะ
อ๋อเสียงถึงดังออกมาจากท้องนั่นเอง
Cutting Peter
หนูจำได้แล้วแฮมสเตอร์น้อยกลืน
Cutting
หนูจึงบอก
Peter
เขาอยู่ที่ไหน
Special Key
เข้าไปทางนั้น
ต้องมีห้อง special แน่เลยฮะ ถึงมันมี special key เนี่ย
แฮมสเตอร์น้อยแฮมสเตอร์น้อย
ชึบ อุ้ย
มันเจ็บจังเลยช่วยออกมาจากท้องของฉัน
Padlock I'll be back soon. Melon. Something is inside this melon. เขาบอกว่ามีบางอย่างให้อยู่ในเมลอนอันนี้ แสดงว่ามันต้องมีอะไรพิเศษ มันมีที่ตัดอยู่ไม่ใช่เหรอฮะ เออว่ะ
โดบี้
มันมีที่ตัดอยู่ฮะ มันมีที่ตัดอยู่ เราเอาเต้วีแตงเอ้ย เต้วีแตงโมได้ว่ะ แล้วไงต่อสับ Master Key
กลืนหูฟังเข้าไป
ได้ Master Key มาแล้ว อันนี้คืออะไรครับ ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยมาเปิดเนาะ
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์
อุ๊ยอย่า Master Key เอาไว้เปิดประตูไม่ใช่เหรอ
เวลากินอาหารควรเคี้ยวให้ละเอียดอย่ารีบกลืนมันลงไป ท่านอาจทำให้อาหารไม่ย่อย
ไหน Master Key
หรือกลืนบางสิ่งที่ไม่ใช่อาหารไปโดยไม่ได้ตั้งใจ หากเป็นเช่นนั้นรีบบอกผู้ใหญ่
Master Key ล่ะ
ทันทีโปรดจำให้ขึ้นใจเลย
อันไหนฮะสำหรับเจ้า Master Key
ตอนผลไม้ป่าแสนอันตราย
ไม่ใช่ฮะ แล้วมันคือตรงไหนอ่ะ Master Key Master Key ใช่ฮะ เราลืม Padlock Wrench Wrench เอาไว้ทำอะไรฮะ Mr. Key I'll be back soon เนี่ย ก็คือฉันจะกลับมาเร็วๆนี้อะนะ โอเค
โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นกับท้องเนี่ยโอ้ เหม็นจังโอ้ย
เฮ้ย อะไรอะ
แล้วครับ
Wrench Handle อ๋อ นั่นไง ไอ้ wrench อัน ไอ้ winch อ๋อ winch มันเป็นไอ้ตรงภาพนั้นหรือเปล่าวะ
ติดอะไรเนี่ยเฮ้ย เหม็นสุดๆเลย
Remote control เขาบอกว่าเราต้องใกล้
ปะปิยงหาดูทีว่ากลิ่นมาจากไหน
เอ้า มาอันนี้เหมือนเดิมแล้ว
เกียวน้อยติดตามกลิ่นได้เก่งมาก
Car key
ลืมไปนะคะทำกลิ่น
โอเคฮะ เดี๋ยวผมขอไปดูคลิปวิดีโอก่อนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อูวู1234E ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย